เดี๋ยวเรามาทบทวนธรรมะตอนเช้า แต่ว่า ธรรมะตอนเช้ากับธรรมะคืนนี้เป็นเรื่องเดียวกัน เพราะเมื่อเช้าอ่านบ่จบ ในคืนนี้อ่านให้มันจบ อ่านแล้วเราก็จะได้เห็นว่าอ๋อ ทำแค่นี้นะก็หลุดพ้นได้ทำแค่นี้ก็หลุดพ้นได้ เป็นการตอกเป็นการย้ำ อีกรอบหนึ่งว่าทำแค่นี้แหละ เป็นเหตุให้ละอวิชชาได้วิชชาเกิดขึ้น เรื่อง ธรรมข้อหนึ่งเพื่อละอวิชชา พระสูตรที่หนึ่ง ครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ภันเต ธรรมข้อหนึ่งซึ่งเมื่อภิกษุละได้แล้วย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น มีอยู่หรือไม่หนอ พระเจ้าก็ตอบว่า ภิกษุ ธรรมข้อหนึ่งซึ่งเมื่อภิกษุละได้แล้วย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้นนั้นมีอยู่ เห็นดอขอแค่ข้อเดียว ถ้าละได้ก็จะละอวิชชาได้ ภิกษุถามว่ามีบ่เนี่ยทำหนึ่งข้อเนี่ยละข้อนี้ได้ปุ๊บละอวิชชาได้ พระเจ้าก็ตอบว่ามี ธรรมะแบบนั้นที่ ละปุ๊บก็ละอวิชชาได้ พระรูปนั้นก็เลยถามต่อไปอีกว่า ภันเตก็ทำข้อหนึ่งซึ่งเมื่อภิกษุละได้แล้วย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรล่ะคืออีหยัง พระเจ้าก็เลยตอบว่า ภิกษุทำข้อหนึ่งนั้นคืออวิชชา ซึ่งเมื่อภิกษุละได้แล้วย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น พระเจ้าตอบตรงบ่ ทำข้อหนึ่งนั้นแหละคืออวิชชา และถ้าละอวิชชาได้ หรือละทำข้อนั้นได้ก็เป็นเหตุให้ ละอวิชชาได้ นะ ภิกษุรูปนั้นก็เลยถามต่อไปอีกว่า ภันเตก็เมื่อภิกษุรู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไรจึงจะละอวิชชาได้วิชชาจึงจะเกิดขึ้น นี่หลักอยู่ตรงนี้เป็นต้นไป จะเห็นอยู่อย่างไรจะรู้อยู่อย่างไร จึงเป็นเหตุให้เราละอวิชชาได้ รู้อยู่เห็นอยู่ หมายความว่ามันเห็นทีเดียวแล้วจบ รู้อยู่เห็นอยู่ เข้าใจอยู่ไหมนะเห็นเรื่อยๆ นะที่เพิ่นว่าเห็นเป็นประจำ ทำเป็นประจำทำสม่ำเสมอทำมากเจริญมากนี่ง่าย รู้อยู่เห็นอยู่ อย่างไรจึงจะละอวิชชาได้ วิชชาย่อมเกิดขึ้น พระเจ้าก็เลยตอบว่า ภิกษุ เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งตาโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักษุวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจักษุสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เห็นนะ จำได้บ่เห็นตาโดยความเป็นของไม่เที่ยงอย่างเดียวก็หลุดพ้นได้จากที่เคยบอกเนี่ยนะ นี่พระสูตรนี่ก็ย้ำอีกอันนึงว่า เห็นตาโดยความเป็นของไม่เที่ยงก็ละอวิชชาได้วิชชาเกิดขึ้น นี่ละอวิชชาได้วิชชาเกิดขึ้นนี่พระอรหันต์เลยได นี่บ่ธรรมดานะแค่ เห็นตา ลูกตาเฮ้านี่ละ รู้อยู่เห็นอยู่ว่ามันไม่เที่ยง หรือ เห็นรูปทั้งหลาย โดยความเป็นของไม่เที่ยง นะรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง หรือใครจะเห็น จักษุวิญญาณหรือความรู้แจ้งทางตา หรือใครจะเห็นจักษุสัมผัส คือการที่เรามองเห็นอะไรสักอันหนึ่งนั่นแหละคือจักษุสัมผัส หรือ เห็นสุขเห็นทุกข์ หรือไม่ทุกข์ไม่สุข ที่เกิดขึ้นเพราะตาเห็นรูป ว่าเป็นของไม่เที่ยง เห็นอันใดอันหนึ่งโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น นี่ เห็นว่าสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้ นะมื้อเช้าเขาจบกันแค่ช่วงนี้ง่ายคือแค่เรื่องของตา เรื่องของรูปทั้งหลายหรือสุขทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุขอันเกิดจากตาเห็นรูป มื้อเช้าเขาจบกันแค่นี้นะได้ขึ้นนี่ฮะว่าต่อ จะได้เห็นแล้วว่าเห็นอะไรอีกด้วยความเป็นของไม่เที่ยง ก็เป็นเหตุให้เราละอวิชชาได้และวิชชาเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งหูโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งเสียงทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโสตสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่ง สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้ วิชชาย่อมเกิดขึ้น นี่ จากตามาอย่างมาหู มาเสียง สุขทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุขที่เกิดจากหูได้ยินเสียง จำก้อนนี้ก็ได้ หรือแม้แต่อาการที่หูได้ยินเสียงก็ยังเป็นของไม่เที่ยง เห็นไหม เมื่อเจ้าบอกกันเนี่ยเมื่อเจ้าลังเทือ ผู้หนึ่งบอกอย่างหนึ่งไปปุ๊บเมื่อเจ้าได้ยินอีกอย่างหนึ่งเคยเป็นเนาะ นั่นแหละเป็นยังว่ามันบ่เที่ยง บอกอย่างหนึ่งแต่ได้ยินอย่างหนึ่งนี่เด้ เป็นกันหลายคนได้ นี่ละ บอกถึงหูได้ยินเสียงมื้อนี้เขามีงานอีหยัง ผู้ใดแต่ง
ซุ่มไอ้นกซุ่มแต่ยี่หมอนนั่นล่ะ ก็ตีกันแบบเต็มแตกเต็มตัว
ตีผู้ใด
บักจอกเห็นว่าลูกกันนกเลย
โอ้
เลือดไหลอาบเบิดเทื่อ
เอาคนบ้านเดียวกันก็จะไปตีกัน หรือเมาใส่กัน
เมาใส่กัน
นี่แล้วบ่เห็นกันยังว่าโทษปานนี้ก็ยังพากันกิน ปานนั้นเพิ่นก็สิไปโทษกันซ่าว่ากันซ่าบ่ดีว่าผู้ใดเมากันซ่ามีแต่นอน อันนี้กันนั่นแล้วกับบ่เมาเหล้าก็เมายาอื่น แล้ว ซุมื้อนี่มันสูบกัญชาแล้วผสมอย่างอื่นไหน มันบ่แม่นว่ากัญชาเพียวแต่กัญชาเพียวเห็นผู้ใดดูดก็นอนอย่างเดียว ดูดแล้วก็อ้อยลอยแล้วก็หลับ แต่ว่าคันเป็นกัญชาผสมอย่างอื่นมันดีด ดีดแล้วก็เป็นปวง แต่ก็ดีว่ามาไวไปไวมันบ่ดน
คนขากันแล้วก็ซ้ำ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ จะได้หัวเวลาจัดงานบ่ต้องจัดให้มันเวอร์อลังการปานนั้นดอก เขาหมอแกงหมอแล้วก็แล้ว เลี้ยงหลายก็ฆ่าสัตว์หลายเบิดหลายอีกบ่คุ้มดอก นี่นั่นล่ะ พอมาถึงประโยชน์นี่ล่ะประโยคเห็นหูได้ยินเสียงนี่ก็โอ้ เอาก็ต้องพากันเล็งภาวนาแล้ว ภาวนาสู่แล้วเนาะ เข้าใจไหมเด็กหญิงจอย อย่าลืมภาวนานะเธอจะคัดจริต ไปเล็กหน่อยสอนภาวนาอย่างยากท่านมวลที่พระเจ้าพันวาย มัวเมาด้วยความเมาว่ายังหนุ่มอยู่นี่แหละ กับเมามาจากของเป็นเด็กหน่อยมันกับมวลไปตามภาษาเด็กหน่อย นะเห็นตาโดยความเป็นของไม่เที่ยงเห็นรูปโดยความเป็นของไม่เที่ยง จักษุสัมผัสหรือการที่ตามองเห็นก็ เป็นความโดยความเป็นของไม่เที่ยง สุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่สุขที่เกิดเพราะตามองเห็นก็ เข้าใจว่ามันบ่เที่ยง นี่ว่าหันก็เรื่องหูเสียง การได้ยิน การได้ยินก็ไม่เที่ยง สุขทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุขที่เกิดจากการได้ยินก็ไม่เที่ยง ถือบ่ เอามาเจ้าสุขเบิดมือบ่เอามาเจ้าทุกข์เบิดมือบ่ มันก็บ่เบิดมือเด้ นี่ล่ะแต่ว่าเหตุจังใดเขาสิเห็นมัน เพราะส่วนใหญ่มันหายไปแล้วเอา ค่อยคิดพอก็มี บางเทื่อปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาแล้วค่อยท่านก็มีแต่บ่เป็นอย่างที่ท่านตอนใดก็สร้าง จะทันช่วงไหนก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเพราะให้เห็นความไม่เที่ยง รู้ตัวว่ามันหายไปแล้วก็นี่ไงว่ามันก็ไม่เที่ยง รู้ตัวอีกทีอ๋อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็นี่ไง มันก็เป็นของที่ไม่เที่ยงเพราะเดิมมันไม่มีและอยู่ดีๆมันก็มีมา พอเรารู้ทันปุ๊บสักพักมันก็ค่อยๆเสื่อมแล้วก็ดับหายไปนี่ดิ นี่ก็คือความบ่เที่ยงคือกัน จะเห็นตอนไหนก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าจะสติจะเกิดขึ้นไหม หรือไหลไปเรื่อยๆบ่หูบ่เห็นทั้งสิ้น เช่นเดียวกันนะ เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งจมูกโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกลิ่นทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งฆานสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น นี่ก็มาเรื่องของจมูกกับกลิ่น สุขทุกข์ ไม่ทุกข์ไม่สุขอันเกิดจากการได้กลิ่น กับบ่เที่ยง นี่ยายเราต้องจำเอาไว้ เวลาได้กินปลาแดกปลาร้าลอยมาจากกะโอ้มันบ่เที่ยง อนิจจัง
ไปตลาดนัดนี่ก็คนเห็นเป็นทางก็คนบุญ
กันนี่ละอนิจจังเอาบ่เที่ยงบ่เที่ยงนะ สุขทุกข์เห็นว่าพอเหม็นปลาร้าปลาแดกปุ๊บสุขทุกข์เกิดขึ้นเลยโอ้บ่ไหว พอพ้นรัศมีปลาแดกปลาร้าเห็นว่า หายเหม็นปุ๊บสุขมันเกิดขึ้นเลยจะเห็นนะ ท่านบ่เอา ท่านก็ดีแต่ก็ปีนั่นเห็นชัดเลย แม่ค้าปลาแดกปกติแล้วก็แม่ ไอสุจัญญาปฏิเก นามสกุลปฏิเกคุ้มนั่นละหมู่แปดนั่นละ จังหวัดจักเพิ่นบ่ เพิ่นเอาปลาแดกมาขายปลาแดกเฮ็ดเอง เพราะตั้งข้างกันมันคนละกินอีหลี ปลาแดกเพิ่นมักจากไหมานั่น พอเพิ่นตักออกมาแล้วกินมัน นัวมันกลมกล่อม มันกินแบบนึง แต่ปลาแดกที่ใส่กะละมังที่แม่ค้าขายปลาแดกนะโอ้มันคนละกินเลย พอได้กินปุ๊บก็เลยนึกถึงปลาแดกบลบือโอ้มันเลยสิเป็นปลาแดกบลบือปะเนาะ โอ้ก็เลยเข้าใจเลยว่าปลาแดกคันเป็นปลาแดกหมัก กินสิเป็นอีกแบบนึง คันปลาแดกเน่าก็สิเป็นอีกปลาแดกนึง ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเข้าใจเลย พอเห็นปลาแดกพอได้กินปุ๊บสิหูเลยว่าอ๋อนี่ปลาแดกพวกนี้เฮ็ดเองมันหมัก เกิดจากการหมักกินก็สิเป็นแนวนี้ อันนี้ปลาแดกเกิดจากปลาเน่าหมูว่าหมักแนวไหนดอกเน่าเหม็นอย่างเดียวก็สิเป็นกินแนวนี้ นี่นะ นั่นนะก็เลยเหตุผล ว่าเป็นอย่างผู้ใดถามว่าเป็นอย่างคือบ่สันปลาแดกคือจังเป็นคนอีสานคือบ่สันปลาแดก คันเจ้าหูคืออาตมาเจ้าก็สิบ่สันเจ้าก็สิบ่กินคือกันนั่นล่ะปลาแดกบ่ระบือทำพิษนะว่า แล้วคันเห็นขอเปรียบเทียบปลาแดกตลาดกับปลาแดกหมักนี่ เจ้าก็จะหูแล้วว่าปลาแดกขายซุมื้อนี้มันไว้ใจบ่ได้เลย จักปลาแดกอีหยัง นี่ล่ะ เห็นบอกแค่เรื่องกลิ่นอย่างเดียวนี่ก็ไปได้ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงแค่นะ ผู้ใดสิมาถวายปลาแดกปลาร้าธรรมะเนี่ยธรรมะบ่แตะเลยจ้ะ นอกจากปลาแดกปลาร้ามักเองอันนี้สิพ่อสันให้อยู่ ล่าสุดมาเด้ปลาแดกปลาร้า พระบิดามาอีกนี่เด้ก็เลยเฮงแต่เฮ็ดให้ บ่ถือคิงกับปลาแดกปลาร้า แต่ว่ามันมีผู้หนึ่งใดอยู่แถวสารคามเนี่ยคือกัน เฮ็ดปลาแดกส่งออก มือนึงเป็นหลายตันเลยปีหนึ่งปีหนึ่งได้เป็นพันล้าน เฮ็ดปลาแดกขาย เอา มีนางหนึ่งเพิ่นอันผู้หนึ่งได้100 ล้านไอ้ผู้หนึ่งได้พันล้านคือเป็นคนเฮ็ดแต่ว่าตีแบรนด์ให้ผู้อื่น สมมุติเจ้าสิขายปลาแดกสมมุติเจ้าเป็นดาราดังเจ้าสิขายปลาแดกเจ้าก็บ่ต้องเฮ็ดเองไดไปสั่งโรงงานแล้วก็เฮ็ดเป็นแบรนด์เจ้ามา แบรนด์ได้แปรแบรนด์ได้แต่จังซี่ แต่ว่ามาจากโรงงานเดียวกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดดังกว่าผู้ใด แต่โรงงานนั่น เขาเฮ็ดเอง ตอนแรกเฮ็ดขึ้นมาเอาไปขายแมคโครพอดีแมคโครเขาบอกว่า ปลาแดกบ่เคยมีขึ้นแมคโครไงก็เลยลองเอาไปขายไปว่าขายดี กลายเป็นว่าคนมักปลาแดก จะมาได้ส่งออกนอก บ่แปลกใจเลยตอนไป สวีเดนไปเยอรมันปีนั้น ซุ่มคนอีสานไปอยู่เมืองนอกก็หอบปลาแดกปลาไหลมาจากบ้านนี่ล่ะไปกินอยู่หั่น ไปเฮ็ดกับข้าวอยู่หั่น ฝรั่งเขาบอกว่าหูเลยนี่ครัวไทยหรือครัวฝรั่ง คันครัวไทยปุ๊บกินมันสิออกจากบ้านให้ลอย <laughs> ไปทั่วเลยวันต่อ หูเลยว่านี่ครัวไทยนี่คือเมียเป็นคนไทยแล้วมีคนไทยอยู่แถวนี้ พอครัวฝรั่งมันสิบ่กินแนวนี้ นี่แหละ แค่เฮ็ดปลาแดกปลาร้าก็ยังได้ขายเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านยังว่าย่ายเอ้ย แต่ว่าตอนไปขออย.เขาว่าขอยากเพราะอย.บอกว่าบ่เคยมีผู้ใดเฮ็ดปลาแดก แบบนี้มาก่อนนะก็เลยต้องไปหาวิธีการจะให้อย.เขารับรองว่านี่ปลาแดกนี่สะอาด นะได้มาตรฐาน ก็ต้องซื้อเครื่องโน่นนี่นั่นเฮ็ดให้มันปราศจากเชื้อเอามาต้มเอามาอย่างงานอาคาเชื้อบรรจุจนว่าอย.ตรวจผ่าน นี่ รู้สึกสิเป็นเจ้าแรกๆที่เป็นปลาร้าผ่านอย.นั่นแหละเอาไปขายตอนแรกเขาก็ลุ้น พอขายได้ก็ค่อยขยายขยับขยายไปเรื่อยๆพระท่านได้เฒ่าซ้ำผู้นั้น ผู้ยิ่งผู้นั้น รุ่นผู้ใดรุ่น ประมาณ 40-50 บ่เกินนี้ดอกนั่นล่ะ
เคยไปอยู่ครับ เขาเฮ็ดอยู่เป็นที่แดง แต่ว่าเขาสิอยู่ในสวนเขามีคลองน้ำ
ว่าอันนี้เฮ็ดอยู่สารคามเด้เฮ็ดอยู่สารคามนะก็ซื้อปลามาจากกัมพูชา
แต่ว่าคนที่เขาแบบอยู่อีสานนี่แหละ
เพราะว่าจำได้ว่ารายการอหย่างนอ วิทยุช่องเก่าสมัยก่อนนะ
ว่าคุณ
บอช่องเก่าที่ว่ามักตามไปไล่ถึงอันนี้นะ กบนอกกะลา นั่นล่ะ
ใส่พริกมากศูนย์แม่ชี
รายการกบนอกกะลาเข้าไปสัมภาษณ์ แล้วเขาก็เริ่มพัฒนากลิ่นให้แบบมีกลิ่นช็อกโกแลตอีกต่างหาก นั่นแหละ ก็มีวิธีการหมักว่าเติมอันนี้เติมอันนี้ลงไปปุ๊บอ้าวกลิ่นมันเปลี่ยน ก็เลยขายดีอัดกระป๋องอีกต่างหาก นี่ล่ะ การเบ้าให้ฟังหาหมู่เจ้าสิเกิดแนวคิด บ้านซองเฮียนซ่านก็มีที่ทางก็มีไฮ่นงไฮ่นาก็มีสิเฮ็ดอีหยังให้มัน ได้ขายคือเขา เห็นนะนี่แค่เรื่องกินอย่างเดียวเห็นนะจมูกได้กลิ่นอย่างเดียวเอาจะว่าไปเรื่องใดแน่เอา นี่ สังเกตว่าความปรุงแต่ง นี่แหละ ต่อมากลับมาในสิบจบ เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลิ้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรสทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้ วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งชิวหาสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เห็นนะไล่มานะตาหูจมูกลิ้น นะ รูปเสียงกลิ่นรสนี่เด้เห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยง การมองเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการรู้รสกับบ่เที่ยง สุขทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุขที่เกิดจากสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เที่ยง นี่มุ่งในการเห็นความบ่เที่ยงและเห็นอันใดอันหนึ่งโดยความเป็นของไม่เที่ยงก็ ละอวิชชาได้วิชชาเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งกายสัมผัสหรือกายสัมผัสโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น กายก็ดีนะโผฏฐัพพะคือหยัง นะความร้อนความหนาวความอ่อนความแข็งพวกนั้นสิ่งที่รู้ได้ด้วยสัมผัสทางผิวหนังเนี่ยเพื่อเอิ้นโผฏฐัพพะ ห่มผ้าห่มนิ่มๆมันก็สบายกายเห็นดอนนั่นแหละเพิ่นก็ว่าโผฏฐัพพะ เจ้าย่างเหยียบหินนั่นนะกับโผฏฐัพพะกันนะมันแข็งมันกระด้าง ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นของบ่เที่ยงไงนะ และอันสุดท้าย เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งใจโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งธรรมทั้งหลายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งมโนสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น ภิกษุเมื่อภิกษุรู้อยู่อย่างนี้แลเห็นอยู่อย่างนี้แล ย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น สุดท้ายก็เรื่องใจ ธรรมทั้งหลายในที่นี้หมายถึงสิ่งที่รู้ได้ด้วยใจ เห็นเนาะ สิ่งที่รู้ได้ด้วยใจก็เป็นของไม่เที่ยง ใจเราก็เป็นของไม่เที่ยงความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายที่รู้ได้ด้วยใจก็เป็นของไม่เที่ยงถูกบ่ เอาเจ้าคิดอย่างแน่บ่ดับไป เจ้าคิดอย่างแน่มันบ่เปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องอื่น ขนาดว่างหันเบ้าถึงเรื่องจมูกได้กลิ่นมันว่าล่ามไปหาประดงประแดกล่ามไปทั่วทีทั่วแดนเห็นดา นี่เด้คือความบ่เที่ยงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่องเว้ามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามผัสสะที่มากระทบ ไล่มาทั้งเบิดนี่ เจ้าจำหลักการอันหนึ่งไว้คือหยังเห็นไม่เที่ยงเห็นแบบใดรู้อยู่เห็นอยู่คือ ต้องเห็นเรื่อยๆเห็นเป็นประจำเห็นให้สม่ำเสมอเห็นให้มาก มันถึงสิเข้ากับว่ารู้อยู่เห็นอยู่ แต่พี่บอกว่าแม่นว่าเห็นเทียเดียวเลยจบ หรือ 2-3 มื้อเห็นเทียหนึ่ง นี่ กลัวสิอวิชชาสิหายไปนะมันบ่ทันดอก ปรารภสม่ำเสมอ นะกระทำมากเจริญมากสั่งสมเนืองๆนี่แหละจำเอาไว้ เห็นอย่างแน่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม การมองเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการรู้รสการถูกต้องสัมผัสด้วยกายการรับรู้ด้วยใจ สุขทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุขอันเกิดจากหูได้ยินเสียงบ้างอันเกิดจากตามองเห็นบ้าง อันเกิดจากจมูกได้กลิ่นบ้างอันเกิดจากลิ้นลิ้มรสบ้าง อันเกิดจากกายสัมผัสบ้างหรือเกิดจาก ความรู้แจ้งด้วยใจบ้าง นี่ ทั้งเบิด บ่เที่ยง และเวลาเราเห็นความไม่เที่ยงตั้งที่บอก เห็นอันใดอันหนึ่งเลือกมาอันใดอันหนึ่งโดยความเป็นของไม่เที่ยง ละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น หรือพูดอีกมุมหนึ่งคือจิตหลุดพ้นหรือการให้ความเป็นพระอรหันต์อันเดียวกัน อีกอันหนึ่งพันว่าเมื่อเจริญกายคตาสติก็ละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้นคือกันเอา กายคตาสติมีอะไรบ้างหนึ่ง อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกหรืออานาปานสติ สอง สติอธิษฐานการงานสาม เดินยืนนั่งนอน สี่พิจารณาอสุภะ ห้าเจริญฌานหนึ่งสองสามสี่ หรือรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งเหล่านี้จัดเป็นกายคตาสติ นั่นหมายความว่าถ้าเราทำอันใดอันหนึ่ง ของ กายคตาสติก็เป็นเหตุให้ละอวิชชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้น สุดท้ายกลับมาอยู่กับลมก็ ละอวิชชาได้ เราเป็นผู้มีสติอธิษฐานการงานก็จะเป็นเหตุให้เราละอวิชชาได้การที่เราพิจารณาอสุภะก็เป็นเหตุให้เรา ละอวิชชาได้การที่เราเจริญฌานหนึ่งสองสามสี่ก็เป็นเหตุให้เราละอวิชชาได้การที่เราเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอันใดอันหนึ่งโดยความเป็นของไม่เที่ยงก็ละอวิชชาได้ เห็นสุขเห็นทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุขโดยความเป็นของไม่เที่ยงละอวิชชาได้ เห็นไหมวิธีการละอวิชชามีเยอะแยะนะ เมื่อรู้ว่ามันมีเยอะแยะหน้าที่เราก็แค่ต้องทำให้มันได้ เมื่อเราทำได้ก็ละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น สุดท้ายเราก็ได้ความเป็นอริยบุคคลจนไปถึงขั้นเป็นพระอรหันต์ นี่ นะถ้าละได้เด็ดขาดนี่พระอรหันต์แน่นอน ถ้าละได้บางส่วนก็สำเร็จบางส่วนเด้อ มีใครมีคำถามอะไรจะซักถามบอในห้องส่ง พวกทางบ้านก็รอถาม อังคารพุธพฤหัสนะ มีบอถ้าบ่มีสิปล่อยไปพัก นะมื้ออื่นวันโกน มื้อฮื้อวันพระ อาสาฬหะ และก็วันถัดไปก็เป็นวันเข้าพรรษาอย่าลืมเด้อ 6:30 ถึง สองทุ่มครึ่ง อย่าลืมเตือนพระน้ำเด้อทั้งเถื่อพระก็ลืมมือลืมคืน ถ้าผมมีคำถามก็ปล่อยไปภาวนา ไปสังเกตอนิจจังไปพิจารณาความเป็นอนิจจังให้มันได้หรือความบ่เที่ยงนั่นแหละ นะก็จะเป็นเหตุให้เราละอวิชชาได้วิชชาเกิดขึ้น สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะ ในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคและได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมาจงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด